ไหน
มา
ห้องอะไรอ่ะ
อุ้ย
เดี๋ยวเอาอันนี้ไม่ใช่พี่เหรอ
พี่ลองเตะลองเตะดูดิ
ผมเตะไปก่อนนะ
เอาเตะกูทำไม
เจมส์
โอ้โห
สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับผมโปเต้ iamSometimes นะครับ <laughs> เขินจังนะที่จะต้องมานั่งคุยแบบนี้นะเป็นเวลาสองนาทีอันดับแรกเลยนะครับคือช่องเราเปิดอ่าสมัครสมาชิกแล้วนะครับผมโดยสิทธิพิเศษของสมาชิกเริ่มต้นหรือว่ารัมเรซินถ้วยเล็กของผมนะครับจะได้อ่านไดอารี่แดเดือนหรือว่ามันจะกลายเป็นไดอาปีแล้วนะที่ผมจะเล่าเรื่องราวต่างๆที่ได้เจอมา feel แบบตั้งแต่ยุคหินจนถึงยุคใหม่สากกะเบือยันเรือยบแล้วก็มีสิทธิ์ดูวิดีโอแบบ full stream ก่อนที่จะตัดเป็นไฮไลท์ฮาๆเต็มอิ่มแน่นอนครับและนี่ครับรัมเรซินถ้วยกลางพุงกลางเหมือนถ้วยเล็กเลยครับไม่มีอะไรเพิ่มเติมแค่มันมีเพิ่มค่าขนมให้ผมจะได้ไว้ซื้อของอร่อยๆกินครับเย้ฮู รัมเรซินถ้วยจัมโบ้โอ้โหบอกเลยว่า exclusive มากๆเพราะว่าในทุกๆครั้งที่ผมไปเที่ยวต่างจังหวัดหรือว่าต่างประเทศนะครับคุณจะเป็นคนที่ผมเนี่ยคิดถึงเสมอเพราะว่าผมจะซื้อของกลับมาฝากยังไงล่ะไม่ว่าจะเป็นขนมอร่อยๆหรือว่าของที่ระลึกน่ารักเดี๋ยวแถมการ์ดน่ารักน่ารักไปให้ด้วยนะครับอันนี้ไม่รวมห้างใกล้บ้านนะพวกโรบินสันโลตัสบิ๊กซีนะโอเคไหมและขั้นสุดท้ายครับเรียกได้ว่ามัมหมีสุลต่านนอกจากจะรับสิทธิพิเศษที่เกิดมาทั้งหมดแล้วทุกครั้งที่ผมทำกู๊ดน่ารักน่ารักออกมาไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามเอาไปเลยฮะเอาแบบเอาไปเลยไม่ต้องซื้อครับส่งแค่ที่อยู่มาให้ผมผมก็จะแพ็คอย่างดีแล้วก็ส่งไปให้มัมหมีเลยครับกระซิบไปก่อนเลยว่าปีนี้มีบ็อกเซอร์ครับฮันแน่สิทธิประโยชน์คุ้มใช่ไหมครับมาเป็นแก๊งไอติมรสโปรดของผมกันดีกว่านะครับสุดท้ายนี่หวังว่าทุกคนจะมีความสุขมากขึ้นมากขึ้นในทุกๆวันนะครับขอบคุณมากๆครับที่ดูแลผมเสมอมาขอบคุณครับอุเว
เจมาต่อเนื้อเรื่องที่ ปลายเปิดค้างไว้ได้ไหม
ไป
<laughs> ไอเลงเหรอไอเลง
ไอที่ยิงอะนะ
ว่าใครเป็นคนยิงใช่ไหม
<laughs> ไอ้เหี้ยกูว่าต้องมีโซนัสมายิง <laughs> เริ่มจาก <laughs> ตัวที่ทุกคนรู้กัน ว่าคือใคร แม่งมาทุกมาทุก อี พี มาทุกเรื่องไอ้คนนี้ งงโซ <laughs> ผมอยากเห็นว่า ผมอยากเห็นว่าแก๊งคอเย็น เจอโซนัสเข้าไปแล้วจะทำยังไงต่อ โซนัส
มา
อืมผมวาดอย่างสวย
ผมพร้อมผมพร้อม
เริ่มอี
โคตรสวย
ครับผมพร้อม
พีหนึ่ง
โหเดี๋ยว
แล้วพี่
โคตรเท่บอกเลย
อีพี
เอาว่ะ
หนึ่งได้เริ่มขึ้นแล้วครับ
เฮ้ยโอ้โห ใครว่าขนาดนี้เนี่ยอันนี้มันชัดเลยว่ะว่าต่อจาก
เดี๋ยวนะ
อี พี สองว่า อี พี ที่แล้วพี่เอกพี่เอกปะเนี่ย เราจะ <laughs> จะหลามตายตาหลามตายแทนอีชม อีพีนี้ตรงนี้ต้องรอด <laughs> แล้วมึงมึงมาอยู่ตรงภูเขาขนาดนี้ได้ไงเนี่ยแต่ ตอนนี้ภูเขาไฟ กำลังจะถล่ม ภูเขาไฟกำลังจะปะทุ <laughs> เอาว่า โดนอัดอั้นแน่บอกเลย
อี พี สองจบแล้วครับ
เสร็จสิ้นแล้วเออ
โดน
โอเคผม get แล้ว
เรียบร้อยฮะ
โอ
โอ้โฮ
้
ที่ใคร
ใครวะเนี่ย
อย่างชิวคนนี้ใครวาด หมามีกล้ามหมามีกล้าม หมามีกล้าม ชิง ชิง นี่มีปลอกคอด้วยจะได้รู้ว่าเป็นตัวเดียวกัน <laughs> หมามีกล้ามส่วน <coughs> เจ้าของปิวไปแล้วเจ้าของอ่าเจ้าของปิวไปแล้ว ปีแบบใส่แว่นด้วย อย่าลืม <laughs> มาทางฉีกมาทางฉีกอยู่ดีหมาแบ่งกล้ามหมาแบ่งกล้าม เจ้าของเจ้าของโดนออร่าหมาแบ่งกล้ามกระเด็นครับกระเด็นหงายไปต่อครับต่อ อี พี สาม พร้อมครับพร้อมครับ
รู้สึกดีมาก
กรุณาปานี้หน่อยครับต่อจากผม
ผมรู้รู้สึกว่าได้เต็มสิบคะแนนแน่นอนโอ้ชิต
<laughs> ทำไมมันมีแต่หนังสงครามวะ
เดี๋ยว ไอตัวนี้มาอีกแล้วล่ะ
<laughs> พี่ ใครเขาว่าตอนนี้เนี่ย
ใจเย็น
หลังจากพ่นพิษ เพิ่งพ่นอันนี้คือพ่นเสร็จพ่นเสร็จจนไอ้นี่มัน กลายเป็น โซนา มามาเลย มาเลยพ่นพิษใส่กูใช่ไหม พ่นพิษใช่ไหมนายจะพูดพิษไปถึงไหนกัน นายรู้ไหมว่าตัวตนที่แท้จริงของข้าคือโซนัส ฮะมานี่ <laughs> นี่มาอีกแล้วอ่ะ แม่งมีแต่โซนัส
ใครตบมือวะ
<laughs> งานมันสวยมากผมต้อง
ภูมิใจในผลงาน
ผมภูมิใจ
ได้เหรอ
โอเคขนาดนั้นเลยเหรอ
อา ๆ
เดี๋ยวคนนี้
Holy shit
คนนี้วาดอะไรน่าเกลียดมาก
อะไรเนี่ย
เริ่มจากการชูมือขึ้นสูงๆเหมือนเดิมครับ <laughs> แล้วก็เป็น เอฟ คุงมา เอฟ คุงมาแล้ว <laughs> บอกเลยบอกเลย เอฟ คุงกูมา มาโดนโดนโดน เริ่มใหญ่ขึ้นบอลกิงกีเริ่มใหญ่ขึ้น บอลกิงกีเริ่มใหญ่ขึ้นครับ ตรงนี้กูจะวาดมึงยังไงดีเนี่ย <laughs> ตรงนี้กูจะวาดยังไงดีเอฟ แปลงร่าง มา <laughs>
วางปากกาได้แล้วครับทุกคน
ว่า ว่าแบบว่าว่าตัวละครเพื่อนเข้าไปที่แจ่มเหมือนกันนะเนี่ย
ยอดครับครับผมเรียบร้อย ส่งกระดาษคำตอบส่งกระดาษคำตอบด่วนครับ
ส่งแล้วครับพี่ส่งแล้วครับจานครับ
เรียบร้อยครับพี่
ฮะนี่คือใครวะกูเอาขึ้นเต่ามาลงบ้านนี้ได้ไหมวะเอาขึ้นเต่าไปอ๋อนี่ไงนี่ไงเราทำเป็นแบบว่า อยู่ดีจอก็ดับจอแบบเป็นซ่าซ่า <laughs> เป็นซ่าซ่าเพราะว่ามีผีมีผีออกมาจากทีวีใช่ อ่าเริ่มจากมีตัวคานลงมาซึ่งตัวนั้นก็คือ ก็คือ โซนา คานลงมาจากทีวีเป็นจูออน <laughs> มาแต่ตรงนี้นะมาแต่มาแต่แบบว่า มาแต่แบบว่า ครึ่งตัว โอ้เสร็จสิ้น เอาว่า
เฮ้ยทำไมเงียบกันจังเลยไม่คุยกันเลย
เม้มปากนิด
ไม่คิด
อะไรพี่
นึงครับเม้มปากนิดนึง
storyboard อยู่ไงพี่
ต้องมีสมาธินิดนึงครับ
มันต้องใช้ความใช่มันต้องคิด storyboard ด้วยพี่
อุ้ย เฮ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยทำไมรังแกน้องอีกแล้ว
ทำไมโดนบ่อยจังคนนี้
<laughs> อะไรวะคำพูดของแทนนี่อ่ะไม่บอก พี่ก็ <laughs> กล้า อย่า ทำพี่ นี่คือกล้า อันนี้คือตัวอะไรวะแทนนี่ <laughs> ทำไมแทนนี่เหมือนจิ้งเหลนเลยอ่ะแทนนี่แทนนี่วิ่งหนีลุกขึ้นมาวิ่งแล้วกัน แทนนี่ <laughs> งงว่ะ งุมกล้าถือปืน ยิง พี่แทนนี่
ใครมันขยันระบายสี
<laughs> พี่แทนนี่ <laughs> กูว่าอันนี้ story แบบว่านั้นแน่ๆเลยโซนาปะล่ะตอนจบตอนจบ
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
อะไรมีแต่งับหัว
เดี๋ยวนะแล้วทำไมเป็น
ทำไม
ไอ้กระปิดกระปิดวะเนี่ย
ทำไมกูเจอแต่แทนนี่วะ
น่าใช่เหรอพี่
<laughs> ใช่พี่เจอแทนมาห้ารูปแล้วเนี่ย
ทำไมพี่ก็เจออ่ะ
แต่นี่ว่าตัวเองเหรอ
What
เจอพี่เทนนี่เหรอ
ใช่เหรอพี่
<laughs> มาบังมาบังกระสุน บังกระสุนให้แทนนี่ ไอ้ยี่แม่งตัวตัวทำลายซีน กูมา กูมาบังกระสุนบังกระสุนให้แทนนี่ แทนนี่ต้องไม่ตาย โซนาจะมาช่วย แค่นี้ <laughs> ขยันระบายสีพระเอกแม่งด่ากูแน่ๆเลย เฮ้ยผมจะไม่ทันเอาเนี่ย ไม่นะ นี่ ทันทัน เย้ <laughs> มาบัง บังแคนนี่ เอามา มาผิดที่โทษโทษ
อะไรกันเนี่ย
โอ้โห
อะไรอ่ะ อะไรวะอันนี้คืออะไรวะ นี่คืออะไรอ่ะนี่ กระสุนวงจักรเหรอกระสุนวงจักร <laughs> ได้เลยนารูโตะกูต้องมาว่าเป็นไม่กี่ตัว ใครเรียกเรา นี่คนนี้ต้องทำหน้าเหวอแล้ว ทำหน้าเหวอแบบฮะ ใครอ่ะ <laughs> ใครอ่ะ งุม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  มาพร้อมกระสุนจักร ขอแก้รอเรือหน่อย อ่า
โอ้สบายมาก
ไม่นานครับ
เดี๋ยวเขียนไม่ทัน
ให้เม้มปากนิดนึง
ไม่นานเราจะได้ชมเนื้อเรื่อง
ยังไม่หมดอีกเหรอ
อันนี้อะไรวะเนี่ย
เดี๋ยวทำไมกูเจออีกแล้ววะเนี่ย
<laughs> อันนี้อะไรวะเนี่ยเป็นเราว่าเป็นฉากมุมมองบุคคลที่สามบ้างคุณผู้ชม คนชะโงกมอง ถือกล้องส่องทางไกลดู นี่ มี <laughs> โดนปลากัดเหรอหรืออะไรวะทำไมถึงโดนปลากัดวะงงแจ้งศูนย์แจ้งศูนย์ แจ้งศูนย์ <laughs> แจ้งศูนย์พบ ว่าน <laughs> แล้ว ทากะเขียนพี่กิฟแต่เขารู้ว่าเป็นเรา ทากะ โตโต้ <laughs> มึง มึงวันที่สามโอ้กว่าจะเสร็จอันนี้สุดยอด อะไรเนี่ย
ไอ้นี่มันไอ้ไหนปะเนี่ย
What the fuck? เอจบสวยครับ
เอาว่าอยากเห็นแล้วว่ะ
อันนี้บอกเลยจบสวยหลายเรื่องจบสวยหลายเรื่อง
ใช่ใช่ ของผมเป็น good ending
เอาแล้ว
มาเรามาดูหนังกันดีกว่า
หนังของเกมคอนเนอร์ไหน
เอาว่ะ พุ่มกับเจมพุ่มกับเจม
ต่อต่อ
เฮ้ย เอาแต่ยิงผิดเหรอเนี่ย
อ๋อเดี๋ยวมา ต้มยิง
สรุปผู้ชายคนนี้คือเทนนี่เหรอ
เอ้า
เอา
อะไรอ่ะนี่
เอาแล้วมันไปเรื่องไหนแล้ววะน่ะ
ผมไฮโต
เราใจเดียวกัน
อ๋อ เลมย่าต่อ
อ๋อ
โอ้เรื่อง
ไอ้เหี้ยยังเจอฉลามต่อ เอาว่า คนดีคนดี
ช่วย
แต่ช่วยไม่ทัน
โหชีวิตเทนนี่
เดี๋ยว
เอาที่นี่มันหมึก
มึกไง อะไรวะเนี่ย นี่อะไรอ่ะ
อะไรวะ
เรื่องแล้วพี่
ผมกำกับใหม่อ่ะ
จบแล้วหนังไตรภาค
อะไรวะ
อ๋อจบหน้า
Easter egg Easter
ใช่ใช่ end credit end credit ตัวละครใหม่ตัวละครใหม่
โอเคสรุปไอ้ตัวละครนั้นคือแทนนี่นี่เอง
การผจญภัยของแทนนี่
เชี่ยแต่แต่มีตัวละครใหม่น่าสนใจ
ช่วยไม่ทัน
พี่เอกพี่ดูอะไรเนี่ย แล้วกินรีโมททำไมวะ
ดูพี่โปเต้อยู่ใช่ไหม
กินรีโมท ทำอะไรอ่ะ
ไม่ได้ไปไหนกันเลย
แทนนี่ไม่ทำอะไรเลย
พี่ผมยังเล่นไม่เป็นอยู่เลย
มึงก็เหมือนกัน
เดี๋ยวนี่มาเดี๋ยวลิงเหรอ
ติดคออยู่
จูออนจูออน
ข้ามวย
อ๋อ
คอแบ็คโค
โดนดูด
นี่ก็แทนนี่เหรอ ทำไมทุกคนคือแทนนี่
ไอ้ไม่บวกไม่บวกได้ไม่บวก
เอออันนี้อันนี้ดูรู้เรื่อง
ใช่ใช่
อันนี้รู้เรื่องอยู่
จากกินรีโมท อะไรวะ
ของบาวนี่ว่ะพุ่งกับไอตัวนี้อีกแล้ว
วาดไม่เสร็จเลย
แล้วของใครอย่างยาก เฮ้ย
ใครมาช่วย
มีโล่ด้วย
อ๋อ
แต่นี่ โอ้ยเจ็บ แอฟริกา
Fast as fuck มันไปเลย
ไอตัวนี้มาแล้ว
มาตลอดเวลา
นักซัมมอนโซนา
รถ
แล้วแล้วแทนเป็นคนปิด แทนเป็นคนปิดฉาก
แล้วมันได้วาดอันสุดท้ายด้วยนะ
โถ่เอ้ย
โอ้จบสวยเนี่ย
ไอ้บอนี่พุ่มกับ
เมื่อวานครับ
นี่มามุกเหรอ
ยังไงครับ
อุ้ย
มามุกว่ะใส่มุก
โอ้
เฮ้ยใส่มุกเออนี่อันนี้ครีเอทีฟ
ได้เรื่องได้เรื่อง
มีภาพประกอบด้วยแล้วเขาจะรู้ไหมเนี่ย เอาพี่เดนนี่
มีคำนี่
เอาบินไปไหน
โอ้โห
แดนนี่
ต่อจากพาร์ทที่แล้ว
ไอ้นี่
นี่มาอีกแล้ว
มาบังมาบัง
เหลือเชื่อ
ไม่ไหวไม่ไหว
งะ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 
อันนี้เหรอ
คือว่าตัวนี้พี่
มันเลยนะอันนี้
แต่ว่าอะไรอ่ะ
รู้ว่าแล้วเชื่อว่ามันเป็นโซนา
พี่
ดูหน้าอย่างเศร้า
อีวิตี้ตน แก
คืออะไรวะ
ทางธานอส นั่น
หนังของก้า
โซนาอีก
อะไร
เก้าอี้
แอปแตกแอปแตก
โอ้พี่บอกพี่บอก
อลังมาก
หมาเป็นก้ามหมาเป็น หมาเป็นก้าม ถ้าพี่ตอบมา What the fuck ทำไมมันกลายเป็นอย่างเงี้ย มีหลายมุมมีหลายมุม สิบเจ็ดเลย แต่ปฏิโควิด เฮ้ยเรื่องนี้ดีผมชอบผมชอบเรื่องนี้
เออสนุก
ดีนะ
เก้าอี้ผมหายดิ
หายไปคนเลยนะ
ไปไหนวะมานี่ที่ไงวะ
งัด มีภาพนี้ด้วยเหรอ
ไม่คุ้นเลยพี่
ทำไมมันเป็นเรื่อง
อันนี้คือแจกันเหรอ
เดี๋ยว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  ทำไมมันมีมือกับปีกวะ ลากสองเหรอ
เอาว่าเราเป็นคนว่ะ
คิดเป็นเป็นรูปที่กูไม่รู้ว่าไปต่อไงเลย
เรื่อย
แต่ เป็นร่าง devil ร่าง devil กูเจอแต่นี่อะไรอะตัวอะไรกันอะ
ตัวอะไรมากินอ่ะ ปลา
ศูนย์ไม่ตก
คือ แต่นี่อารวาสอ่ะใช่ไหมอันนี้
ไม่ใช่พี่วาดวาด
เรื่องของพี่กิ๊ฟ
สวยครับอันนี้
ขโมยเงินว่ะ
ผมเป็นคนวาดต่อพี่กิ๊ฟอ่ะเนี่ย
เฮ้ยพ่นพิษว่ะ
โอ้ไม่ใช่พิษ
นึกว่าแลบลิ้น
ทีเนี้ย
เฮ้ย โดนพ่นโดนสวนจนตาย
แล้วยิงออกมาได้
มาไงวะเนี่ย
แพ้โซนัส
นี่นี่นี่ของวาด
มึงอีกแล้วนะ
แต่นี่ กูจะไปบ่อยจังวะจีแตกด้วย จีแตก
พี่อย่าแกล้งน้องโซนะ
พี่บอกกูไม่ไหวแล้ว
พี่เฉย
อย่าแกล้งน้อง
ว่าเรื่องพี่แทนนี่ว่ะ
ว่าแล้วไง
ใครวะเนี่ย เอ๊ะ
เอ๊ะเดี๋ยวก่อน
พี่กิ๊ฟก็จะ
อยู่ดีก็มี
ตลอด
ใครอันนี้ใครวะ
อะไรวะน่ะ
บอลยักษ์
อันนั้นที่แข่งของพี่ปเต้
เอฟอันนี้เอฟ
มีคนเลี้ยว แต่นี่
<laughs>
ไปแล้ว
อะไรตรงข้างขาวะน่ะ
โดนจับโดนจับ
เนี่ย
พี่ผมว่ะเฮ้ยตีแบด
อันนี้คือ
นี้
เออนี่คืออะไร
ผมสงสัย
เรื่องดีเรื่องมาดี
ไม่รู้
ผมเปลี่ยนเป็นดาบได้เลย
แล้วเปลี่ยนเป็นดาบเฉยเลย
ฮะ
ยอมแล้ว
ไม่คือผมยังเล่นไม่เป็นพี่
สรุปยอมไม่ยอม
คอว่ะ
ชุบอ่ะ
นางฟ้า
ที่มีใบ นางฟ้า
ไม่รู้นึกว่าวิญญาณตาย
เหลือแต่หัว
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่
ไอ้ไม่สั
พวกขโมย พวกขโมย
อยู่เรื่องนี้
ยังงงว่ะ
พล็อตเรื่องดี
แต่นี่
ซีนด้วย
โอ้ว่าจะสวยเลย
ลาวาถล่ม
โอ้โหน้องแพท
ไประเบิดไประเบิด
มีมอนขึ้นมาด้วยข้างบน
เขาก็ยิ้มก็ให้โผล่
อะไรวะเนี่ย
น้ำไป
มันจะไปจบตรงไหน
เฮ้ย
มุยทุกอย่างเลย
มันลุกเกินทำความ
คิดอะไรไม่ออก
ทำความสะอาด
ธานอสมา
ธานอสก็มา ไอไวจัง
น่ารักมาก จูงมือกันด้วย
มันมาอย่างนี้ได้ไงวะ
คามุยมา
คามุยออกดูดีกลายเป็นธานอสมางง
ข้ามือทานอส
ดูคลิปนี้จบแล้วนะครับอย่าลืมทำการบ้านด้วยนะครับทำการบ้านกินข้าวอาบน้ำนอนเย้ <laughs> ขอบคุณมากฮะ